มันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองพื้นฐานเท่านั้น และจะตั้งรัฐบาลหรือเปล่า สื่อในประเทศไทยรู้กันเป็นอย่างดีว่ามันตั้งไม่ได้และพูดกันไปทั่วแล้วมันตั้งไม่ได้และดันไปทำ MOU ยกแรกเงิบ เรื่องนั้นสไลด์มารอบนะทั้งสองพรรค ยกนี้ จะตั้งรัฐบาลอีก นะฮะกำลังจะเงิบ เป็นเรารอกที่สองการทำ MOU จึงเป็นเรื่องโอ้ละพ่อนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเกี่ยวข้องเรื่องของการทำ MOU วางข้อตกลงกัน8พรรคการเมือง310เสียง ที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
จัดตั้งรัฐบาล บันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานในการจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรมและพรรคพลังสังคมใหม่ ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยวาระร่วมดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ข้อที่ 2 ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้ง กับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ ข้อที่ 3 ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม ให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยโดยยึดหลักความโปร่งใส ทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน ข้อที่ 4 ครับ เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ ทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งการเกณฑ์ทหารยามศึกสงคราม ข้อที่ 5 ครับ ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน และการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงาน และการใช้บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคง ข้อที่ 6 ครับ ผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ เพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพ และปราศจากทุจริต ข้อที่ 7 ครับ แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน ข้อที่ 8 ครับ ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม ข้อที่ 9 ครับ ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากิน และการดำรงชีวิตของประชาชน เช่นตัด ลด หรือพักใช้ชั่วคราว ซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็น และเป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่ ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงิน และสร้างแต้มต่อให้กับ SME พร้อมกับมุ่งเน้นการเติบโต GDP ของ SME สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็ง สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ข้อที่ 10 ครับ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลด้านศาสนา ข้อที่ 11 ครับ ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม แก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้ และที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน รวมถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ข้อที่ 12 ครับ ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า การคำนวณราคา และกำลังการผลิตที่เหมาะสม เพื่อลดค่าครองชีพประชาชน และสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ข้อที่ 13 ครับจัดทำงบประมาณแบบใหม่ โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์หรือที่เรียกว่า zero based budgeting ข้อที่ 14 ครับ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระ
การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ก็มีการวางข้อตกลงไปเรียก MOU หรือบันทึกข้อตกลง นะครับร่วมกันของ8พรรคการเมืองมีทั้งหมด20กว่าข้อประมาณ28ข้อ นะครับแล้วก็มี 2-3 นัยยะที่สำคัญเขาบอกอย่างนั้นนะคือการครบรอบวันรัฐประหาร 2557 และเป็นวันที่พวกเราเซ็น MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลถือเป็นหมุดหมายที่ดีสะท้อนความสำเร็จของสังคมไทยสามารถเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตย ผ่านระบบรัฐสภาอย่างสันตินะเขาบอกว่าจุดประสงค์ในการบันทึกความเข้าใจในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นการรวบรวมวาระ รวมนะครับที่เราเห็นตรงกันพร้อมกับผลักดันกลไกของรัฐบาลและรัฐสภาขณะเดียวกันมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้ เป็นจุดประสงค์เพื่อรวมวาระความตั้งใจของการผลักดันการรับผิดชอบที่เสนอต่อประชาชนคนไทย ทั้งประเทศนะฮะซึ่งก็มีพรรค8พรรคการเมืองที่ ร่วมกันทำการทำ MOU ในรอบนี้ มีคนตั้งคำถามกับผมเยอะเลยตกลงทำ MOU ได้ไงตัวเขาตั้งรัฐบาลได้จริงหรือเปล่า นะฮะเอาล่ะหุ้นส่วนใจเย็นนะ ผมตั้งหัวข้อว่าโอ้ละพ่อ MOU มันจะ MOU UMI IOA AOI หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทราบไหมฮะทำไม เพราะ กระบวนการตามกฎหมายที่มีตัวแปรต้นคือรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 และมีกฎหมายลูกจะแบ่งเป็น3ระยะ ตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญระยะหนึ่ง ระยะสั้น ระยะสั้นคือมีการเลือกตั้งระยะกลางนะฮะก็ต้องมีการรับรองโหวตเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่นะฮะ แล้วก็มีการชี้มูลความผิด นักการเมืองและพรรคการเมืองจะยุบพรรคไม่ยุบพรรคต้องมีขั้นตอนที่2ก่อน ถึงจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนว่าใครมีเสียงข้างมากใครมีเสียงข้างน้อย ตอนนี้ มันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่2ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ได้มีการชี้มูลนักการเมืองหรือพรรคการเมืองใดแม้แต่พรรคการเมืองเดียวและที่สำคัญ ยังไม่มีการรับรอง นักการเมืองและพรรคการเมืองคนใดคนหนึ่ง ให้เป็นสสแม้แต่คนเดียวนั่นหมายความว่าการจัดตั้งรัฐบาลจึงจัดตั้งไม่ได้เพราะยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเด็นที่2กระบวนการที่3คือระยะยาวระยะยาวคือเรื่องของการเอาผิดล่ะ ส่งศาลรัฐธรรมนูญเอาผิดติดคุกติดตารางกันนะฮะแล้วค่อยมีการจัดตั้งสภาผู้แทนราษฎร จัดตั้งรัฐบาลในเวลาต่อมาขั้นตอนที่2มีไม่ผ่านเลยสสไม่รับรองสักคนเลย นะฮะ การทำ MOU นี้มันมีที่ไหนอ่ะมันมีที่ไหนในโลกก็ทำกันมีรัฐบาลตลอด90 ปีที่ผ่านมาเขาทำกันที่ไหนมีที่ไหนฮะ แต่คนฉลาดเขาไม่ทำอ่ะ นะเขาก็บอกว่าทำไว้ก่อนเพื่อทำการกดดันถ้าสมมุติว่า มีการชี้มูลความผิด เราก็จะไม่ยอมรับผิดก็ไม่ต้องมีกฎหมายอย่างนั้นน่ะ นะบางคนบอกโอ้ยเนี่ยไอ้สวมาทำไมประชาชนเลือกมาแล้ว14ล้านคนนั่นหมายความว่าทั้งหมดเนี่ย จะต้องเป็นหมุดหมายสำคัญ นี่คือเสียงของประชาชนจะต้องได้เป็นไม่ต้องมีกฎหมายดิไม่ต้องสร้างกฎหมายดิ นะไอ้สวมีทำไมสวมาใหญ่กว่าประชาชนหรือเปล่าสวมาได้250เสียงเนี่ยมันมาจากการลงประชามติ เพื่อเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560มันผ่านประชามติมา ใช้เวลาในการทำมติประชามติเนี่ยสร้างรัฐธรรมนูญแล้วสร้างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย ใช้เวลาสร้างในการ4ปีในการก่อสร้างเนี่ยในการจะสร้างขึ้นมาล้มไป ชุดแรกมาสร้างชุด2ตั้งสสลแล้วตั้งสสลอีกกว่าจะเสร็จเนี่ย จนเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560อ่ะ นะครับนั่นหมายว่าเป็นกติกาที่ถูกกำหนด และไม่ใช่ใช้ครั้งแรกนะ2รอบแล้ว ในการเลือกตั้งอ่ะปี2562รอบหนึ่งปี2566อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่ใช้ครั้งแรก บอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้มันเขียนมาตั้งปี60แล้ว อันนี้มันปี66นะครับ ส่วนการไปทำ MOU มันเป็นเรื่องโคตรตลกเลยอะนะหุ้นส่วนคอยดูนะเดี๋ยวตั้งรัฐบาลไม่ได้ทุกคนก็รู้ว่าพิธาโดนแน่ นะและคนส่งข้อมูลตอนนี้เรืองไกรก็จะเอาข้อมูลไปให้เพิ่มเติมรายชื่อผู้ถือหุ้น ให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง คนที่ส่งรายชื่อผู้ถือหุ้น คนที่ถือครองหุ้นโดยส่วนใหญ่ของ ITV ก็เป็นคนของทักษิณ และเราก็ทราบกันดีว่าเจ้าของ ITV ก็คือทักษิณ และคนที่ทิ่มแทงก้าวไกลก็คือทักษิณ เพราะเขาต้องการให้ลูกเขา เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าพิธาตั้งไม่ได้ลูกเขาก็จะเป็น ลำดับต่อไปสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองพื้นฐานเท่านั้น และ จะตั้งรัฐบาลหรือเปล่า สื่อในประเทศไทยรู้กันเป็นอย่างดีว่ามันตั้งไม่ได้และพูดกันไปทั่วแล้วมันตั้งไม่ได้และดันไปทำ MOU ยกแรกเงิบ เรื่องนั้นสไลด์มารอบนะทั้งสองพรรค ยกนี้ จะตั้งรัฐบาลอีก นะฮะกำลังจะเงิบ เป็นเรารอกที่2การทำ MOU จึงเป็นเรื่องโอ้ละพ่อนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวันสืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน